มาที่เดิม
บัตรใหม่แล้ว ไม่บัตรตัวนี้มันบอกไง
ภูมิลาบก้อย
ผม
ครับโอ้ ผู้ร่วมทริป ความแซ่บ
ต่อยังแห้งหนัก
จัดไปหลายเมนู
นี่อันนี้ถ่ายปลาจีนยังเออเป็นตีนี่เออ
เลย
อืม
เพราะว่า ไม่เหมือนตัวจริง
มึงใส่แว่นไง
ครับโอ้ นี่ครับอาหารเรา มาแล้วอู้ จุจุ นี่ลาบ สับต้มครับ
อ่า
อืม
ต้มขม
อ่า อ่า
โอ้สุดยอดสุดยอด เอา
รับประทานดีกว่าเลย รอก่อน
เอาอีกเด้อผู้ใดมักพริก ลูกโดดลูกเดือด จัดไปครับ
อืม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่นะครับเอา ผู้ใดที่เอาก้อนเลย นี่จู้เลยนะ
ก็เป็นก้อยกันนะครับ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อืม
ลองลองนี่
ผู้ร่วมทริป
ร้านนี้คักเจอวะ
อืม
อืมเขาอันนี้เขาเอิ้น เอิ้นพักยังครับเนี่ย
ผักกาดหิน
ผักกาดหินพักดี
ปลาสบิอีสาน
อืม
นี่ครับนี่ครับ ปั่นในทีนี้ต้องปั่นในที
ไป
ปั่นในที
กินพริกไปน้ำ โอ้โดโดโด
อืม ได้ได้ได้
ได้กิน
ตรงนั้น
อืม
โอ้จบถึงว่า
ต้มไปได้
ตรงนัวครับ
ได้บ่ได้วะ
เดือบเลย
แม่น้ำได้เลยร้านนี้
เดี๋ยวมาก
แนะนำได้เลยร้านนี้
อุ๋มลาบก้อยครับ
อืม เขาเจ้ามีมาแต่โดนแล้วร้านนี้
ทาง บอก
ใช่เรา
ทาง
หนองเขา
ค่ายทหารสนามกอล์ฟก็พันสาม
ร้านหนองสำโรง
ยังไม่มีสปอนเซอร์ครับ
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศในร้านครับ
สปอนเซอร์เข้า
คนหลายเลยครับ ตอนเที่ยงนี่บ่มีหม่องนั่งเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เที่ยงบ่มีนั่งเลย
อืมทำไมอ่ะ
ฮะคนหลาย
จูคืออันนี้มาจิ้มแบบนี้
อืม
ใช่ไหมอ๋อ นี่ดีกว่า
เอาคุณเติ้ลลอง เฮ้ย เนี่ยเราร้านเราไฟอยู่เนี่ยเนี่ย
ลอง
ลองเบิ่งมาถึงร้าน
เฮ้ยหอยอ่ะ
หืม
หอย ดูชิตาเกะ
เออ พูดไปเรื่อย
เหมือนนะ
เอานี่นี่
เฮ้ย
อืม
อืม
อย่าไปนะ
ต้มเจียว
อย่าพลอยดีครับ เดี๋ยวอ่ะ
เนี่ย
เอาลงไปไม่เห็นตอนเย็นนี่นะ
ไปดิไปดิ
เห็นไหม แล้วเมียก่อนลืม
เอาป่ะ
ไม่ เมียกูขับรถเอง
อืม
เอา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 เอง
ไอ้นี่ตะกี้ห้าโมงเย็นออกเลย
แต่ว่าไปได้ เอาไปเอาไปเอาไปยักง่ายนะ
อืม
ไปได้ ผ่านมาครับผ่านมา
ตาม
เอาเนี่ย
ผ่านมา ผ่านมีผ่านมา
ไปไป มีข้าวขนาดนี้ มาแล้ว เข้ามาแล้วช้อน
พี่ขอขอเจ้าคมเลย
เจ้าขมอีกบ่คะ
แม่ครับ
โอ้โห
เอาทอดเนื้อครับผม
นี่จิ้มหรือซดเนี่ย
เดี๋ยวก็เบิดนี่นะ เดี๋ยวใส่จูเข้าไปเดี๋ยวก็เบิด
อืม
เจียวเนี่ย ไม่ต้องห่วง แล้วแต่ลิ้นคนเหรอนะ
อร่อยอร่อย
แล้วแต่ร้านร้านคนมักคือว่านะ
ขอให้ขมอ่ะแซ่บ
ฮะ
ถ้าขมปุ๊บอร่อยเลย
ใช่ไหม
ผมกูกินรสนี้
อืม
ไอ้มันนู่นนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ ขาดพูดเลยร้านร้านขาดพูด
อืม
ไม่เอาแล้วตับอ่ะ
อืม
ไม่ชอบอ่ะ
อืม เลย
ลูกโดดลูกโดด
นี่คือ
มันมันมันไม่ลองได้แค่เสียงสูงเสียงว้ากเสียงอะไรโอ้ว่ามันเชสเตอร์
ได้ได้เหมือนกัน
เก่งอยู่ใช่ไหม
โอ้เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวลองดู
เทียเทียโดนฟอร์มาโอ้โหเล่นโคตรเหมือนเลย
ก็คือ
ฟังขนาดฟังจากคลิปนะ ทุกจังหวะเลยเปิดเปิดเปิด
มันใส่มันใส่ sound แบบเออคุมหมดเลย
สาวปีใช่ไหม
ใช่ไหม อืม
เอาวงเอาเว้นแม่ง
Let's go Let's go โสโลด
อืม
โอ้ ดื้อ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 
story อะไรเดียเล่นหมดอ่ะ
โอ้
อืม
พอบอย
น่ะ
อืมต่อไปก็มา
โอเคป่ะ
เตอร์ตี้เซคันทูมา
อืม
ว่าแล้วแต่วงใช่ไหม
ใช่
กรุงเทพบางคนนักดนตรีเยอะเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เยอะก็จริงแต่ว่าคุณภาพมัน
อืมคนที่เล่นได้
ใช่
แบบแบบเหมือน ไม่เล่นฉีกมากอะไรเงี้ย
พอแล้ว ร้านระดับร้านนี้แล้ว
อืม
เราขับมันเปิดมา
ถ้าร้านอื่นมันก็บดบดถึงเนี่ย
กี่ปีแล้วสัตว์อยู่มาห้าสิบปีเปล่า
สามสิบห้า
สามสิบใช่ไหม แก กูติดตามเพจเขาอยู่ ตัวนี้น่ะที่ทำเนี่ย เดี๋ยวเอารูปนั้นรูปนี้มาขึ้น รูปนั้นรูปนี้มาขึ้นอย่างเงี้ยน่ะ
ว่ามัน แต่มันชอบเล่นบินมีดูฮันสันไง
อืม
อืม
โอ้
เปรี้ยวค่ะ
นะครับ อืมกิน
เฮ้ยมัมครับมัม
อร่อยแล้วแหละ อืม อืมผักไว้
อะไรละอะไรละ
อ่ะจอดับวะ
บื้อ
อืม
เสียงกันครับพี่น้อง
อืม อืม ไม่ขาดทีนี้ ไม่ขาด อือหือ คืนแล้วกัน คืนแล้วกันทีนี้
เกี่ยวของกู จะเป็นยำโดด
แห้งยาวเหลือเกิน
อืม
ด้วยคลิปอันนั้นแหม บิ๊กบอยไหมบิ๊กบอยที่ขี่ฮาร์เลย์ไหมเคยดูไหม ตูดอ้วน
ใครวะ
ไม่รู้มันขึ้นมาอย่างไงไม่รู้แต่ว่าคลิปนี้ตั้งแต่สองปีก่อนแล้วแหละแต่ว่าปัจจุบันนี้แกก็แกทำคลิปอยู่ขี่ฮาร์เลย์ ไปขี่อยู่อเมริกาไหม
อืม
นั่งเครื่องบินไป
มันบ่
ก็ไปเช่ารถ ขี่ข้ามรัฐแม่งแล้วก็ท่องให้ดูแล้วก็วิว เป็นกล้องนี้นะติดขึ้นมาแล้วกล้องเหมือนบางทีวายไปวายมาเองนี่เลยก็ปีนขึ้นปีนเออ
สามร้อยหกสิบ สามร้อยหก
เห็นวิวภูเขาแม่งโอ้โหโคตรงามก็เลยขี่ไป
ขี่เนี่ย
ตามแถวรัฐเออพวกแกงแคนยอนตามนั้นนี่นะ
อืม
กล้องสามร้อยหกสิบไง
แบ็คฮิลเมาลัดมอ
เป็นจะ
เรดบูด
เวลาขี่รถไปจะซื้ออยู่นะ
อืม เป็นไง เป็นขาบ่
เห็นอยู่
เป็นขาบ่
ต่อเออแบบนี้เลยแต่มีกล้องอีกข้างหลังด้วย
เป็นขาหมุนเออใช่มีกล้องหลังด้วย
เนี่ย
เขาว่าอยู่ทำไมมันมีมีหน้าหลังวะ
ของโกโปรหมื่นหมื่นสี่ป่ะ
อืม
มาเนี่ย
อืมนะเดี๋ยว
ตัวมันจะเป็นแบนๆนะ
อืม
มีหลายยี่ห้อ
ว่า
ยี่ห้อพวกไอ้ อะไรวะที่ดังๆอีกอันหนึ่งอ่ะ มี GoPro แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
โปรดัก
C ไม่ใช่ อะไรสักอย่างอ่ะ C G เอ J อะไร
ดี จี ไอ
เออเอออะไรนะ
ดี จี ไอ บอก
เออ
อ๋อมันเป็นไอ้ยี่ห้อโดรนนั่นนะเออใช่ใช่มันทำกล้องด้วยกล้องสวย
นั่นแหละ โอ้ย
กล้องคนงามแม่งแล้วเทคโนโลยีเรื่องดีมาก
เออ
กันสั่นของโดรนน่ะ
อืม
ของกูต้นเนี่ยซื้อมา สามหมื่นตัวนั่นน่ะวิ่งข้ามโขงตาม จี พี เอส กล้องสั่นลงได้อะ
อืม
โอ้แม่ง บินโคตรไกลเรามองไม่เห็นนะแต่มันไปแล้วสิบโลไปสิบโลได้
เออ
อืมรู้ว่า
สิบโลนะ
ไปจริง
สั่งกลับมาได้ ก็คุ้มแม่ง
นี่มึงกดกด auto แล้ว วิ่งกลับมาหาเจ้าของจริง
ใช่ ตรงตรงจุดที่ลงเพราะมี จี พีเอส
น่าไปเจอป่ะ
มึงอยู่ตรงไหนกันมะ
Air
เราไม่รู้ว่ามันจะมาหาไหนใช่ ไหม
Air ทู หรืออะไรอย่างหรือมาวลิกกันอ่ะ
แต่มึงตั้งให้มาหามึงอ่ะ
อืม
จะมาเองเลย
เออ
ก็แม่งโคตรงามสวย
โคตรดีเลย กล้องสวยด้วย เออดี
ที่
เจ ไอ ดี เจ ไอ
ก็อีกเนี้ย
ดี เจไอ ก็แพงอยู่นะ
แพง
กล้องพวกแบบเนี้ย
แพง
แพงกว่า GoPro อีกนะ
ไอ้เรื่องไปซื้อมาแล้วน่ะ
เออ
สามพันแบบแบบรุ่นกากเลย โคตรดีดีของประโยค ไอ้กล้องไอ้ไม้กันสั่นนะที่บอลได้ประโยคไปใช้ใช้เป็นบางทีพอใช้แล้วปุ๊บติดเลย
เอาจริงๆดิ
โอ้แม่งจับแม่งมาตรฐานกันมอเตอร์มอเตอร์แม่งแบบแน่นกว่ากันคาบเคลื่อน
เอาเครื่องสีเทาหรือเปล่า
เอ้ยนั่นน่ะเอาที่มามา นั่นกูไปซื้อกับตุ๊กเปียกตอนนั้นน่ะซื้อมาห้าเครื่อง
แล้วมันยกเขาได้
เครื่องละเก้าพันเอ้ยสามพันสามพันเครื่องสามพัน สายดัน
เออ
สายดันสายดัน
มันนัดกู ห้าโมงเย็นจะเข้ามาหา
เรื่องอะไร
กินจะมา